คุณ ผม และผู้คนที่สวนกันบนรถไฟสายฮังคิว ของ อาริคาวะ ฮิโระ แปลโดย พลอยทับทิม ทับทิมทอง จากสำนักพิมพ์ piccolo ค่ะ หนังสือเล่มนี้เป็นผลงานของผู้เขียนคนเดียวกันกับที่เขียนหนังสือเรื่อง ผม แมว และการเดินทางของเรา เราชอบเล่มแรกที่ได้อ่าน แล้วก็เลยคิดว่าน่าจะชอบเล่มนี้เช่นกัน แล้วก็ชอบจริงๆซะด้วยค่ะ ตลอดเวลาที่อ่าน เรารำพึงกับตัวเองว่าน่ารักจัง บ่อยมาก เราชอบวิธีเล่าที่แบ่งเรื่องราวออกเป็นตอน ตามสถานีรถไฟแต่ละสถานีของขบวนรถไฟสายฮังคิว เรื่องราวในตอนแรก เริ่มต้นด้วยเรื่องของชายหนุ่มที่ขึ้นรถไฟที่สถานีต้นทาง เรื่องเล่าผ่านมุมมองของเขาที่มักใช้เวลาในช่วงวันหยุด แวะมาที่ห้องสมุดที่อยู่ณปลายทางของสถานีรถไฟแห่งนี้ เขามาที่ห้องสมุดบ่อย จนจำผู้คนขาประจำของห้องสมุดได้หลายคน และเธอคือหนึ่งในคนที่เขาจำได้ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นแบบนั้น และจบตอนลงอย่างน่ารัก แต่ว่าผู้เขียนไม่ได้ทิ้งค้างเรื่องราวของตอนแรกเอาไว้แค่นั้น ในระหว่างเรื่องราวของผู้หญิงอีกคนหนึ่งในตอนที่สอง ที่มาขึ้นรถไฟจากสถานีรถไฟที่สองของเส้นทาง ผู้เขียนได้แทรกฉากของชายหญิงคู่แรกบนรถไฟ ผ่านสายตาของหญิงสาวที่เป็นเจ้าของเรื่องเล่าในตอนนี้ เรื่องราวของคนคู่แรก และคนอื่นๆที่เป็นตัวเอกในแต่ละตอน ยังถูกเล่าต่อๆมา แทรกอยู่ในตอนต่างๆ และเรื่องราวต่างๆ ของผู้คนที่เดินทางสวนกันไปมาบนขบวนรถไฟสายนี้ ความเชื่อมโยงสายสัมพันธ์แบบไม่ผูกพันของผู้คนมากมาย มันช่างเป็นวิธีเล่าเรื่องที่มีเสน่ห์และน่ารัก แม้แต่ตอนที่เป็นเรื่องเศร้า ก็ยังมีมุมมองดีๆเกิดขึ้นในเรื่อง หนังสือเล่มนี้เล่าเรื่องด้วยจังหวะสบายๆ เนิบช้า ผู้เขียนเล่าถึงผู้คนที่เดินทางด้วยรถไฟสายเดียวกัน เดินสวนกัน มองเห็นกัน คุ้นหน้ากันบ้าง แม้ว่าเรื่องจะเล่าไปเรื่อยๆ ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่เราว่าเรื่องแบบนี้เขียนไม่ง่าย อันที่จริงเราอ่านงานแปลญี่ปุ่นแนวนี้มาหลายเล่มแล้ว อยากอ่านงานเขียนแบบนี้ในบรรยากาศไทยๆบ้าง คงจะอินกว่านี้ นึกภาพชัดเจนกว่านี้ ตอนที่ตัวละครเอ่ยชื่อสถานที่หรือเรื่องเล่าตำนานต่างๆ การบอกเล่าสถานการณ์เล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นเพียงช่วงสั้นๆในตู้รถไฟ ได้ถ่ายทอดตัวตนของผู้คน เป็นเพียงมุมเดียวที่ใครบางคนมองเห็นใครอีกคน แต่นี่เป็นเรื่องแต่ง และมันถูกต่อยอดออกไปมากกว่านั้น ผู้เขียนทำให้เรามองเห็นตัวตนของตัวละครนั้นๆ ได้มากขึ้น กว้างไกลขึ้น และมันยืนยันกับเราว่า เราไม่อาจตัดสินใครจากมุมมองแรกที่เห็นได้ ผู้เขียนนำภาพของผู้คนที่บางคนเดินทางโดดเดี่ยว บางคนเดินทางเป็นคู่ และบางคนเดินทางเป็นกลุ่ม ต่างคนต่างมองเห็นกันเพียงผิวผ่าน ได้ยินเรื่องราวของกันและกัน ผ่านบทสนทนากระท่อนกระแท่นที่แว่วมาเข้าหู ไม่รู้จัก รับรู้ แล้วลืมเลือน ผู้เขียนนำเรื่องราวเหล่านั้นมารวมกันเป็นก้อน แล้วถักทอเส้นเรื่องให้ยืดยาวออกไป แม้ตัวละครแต่ละตัวจะผ่านกันเพียงผิวเผิน แต่คนอ่านได้มองเห็นพวกเขาและเธอเป็นภาพรวม เป็นความผูกพันจางๆที่เชื่อมต่อกันผ่านรถไฟสายฮังคิว คุณ ผม และผู้คนที่สวนกันบนรถไฟสายฮังคิว เป็นหนังสือฟีลกู๊ดที่อ่านแล้วยิ้มยิ้ม เราอ่านพร้อมทั้งบอกกับตัวเองไปได้ตลอดเล่มว่าน่ารักจัง อ่านจบแล้วอยากลองไปนั่งรถไฟสายนี้ดูสักครั้งบ้างจังค่ะ